ต่อมาเป็นเครื่องมือที่สองนะครับ เราจะคลิกไปที่แถบของเครื่องมือ การกระเจิงครับ การกระเจิงนะครับ ก็คือการกระจายของรูปภาพนะครับ เราจะให้ส่วนในกระจาย อ่า ให้เราปาดมือนิ้วเลยครับ มันจะขึ้นเป็นแถบระบายสีแดงๆให้ เราต้องการให้ตรงไหนกระเจิงแล้ว หรือให้ตรงไหนกระจาย ระบายให้มันเป็นสีแดงเลยครับ ให้เรากดลูกศรขวามือนะครับ เครื่องหมายถัดไป สังเกตครับ พื้นที่สีแดงที่เราเลือกจะมีการแตกหรือการกระเจิงนะครับ อยู่ เครื่องมือแรกครับ ที่เราสามารถปรับแต่งได้ก็คือการยืด จะให้มันยืดมากยืดน้อย ลองปรับแต่งดูตามความเหมาะสมของรูปภาพของตัวเอง จะให้มันมีขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็ก ตามที่เราเห็นว่ารูปภาพของเราเหมาะสมครับ ทิศทางนะครับ จะให้มันไปทางซ้ายทางขวา หรือข้างบนหรือข้างล่าง ตามที่เราเห็นว่าเหมาะสม ต่อมาครับ การ การจางครับ ก็คือ อ่า ลดนะครับ เราจะลดรูปภาพนะครับ ให้มันมีความชัดเจนนะครับ หรือว่าให้มันจางๆ ต่อคือ Balance Mode ครับ อาจจะเป็นการเพิ่ม เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพนั่นเอง เมื่อเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องกดเครื่องหมายเช็คถูก อ่า อันนี้ครูขอสาธิตให้ดูนะ ครูจะไม่กดเช็คนะครับ